ขอคุยหน่อยเป็นไงบ้าง อ๋อ ครับอันนี้แบบ
ไปไปกีตาร์
อ่า อ่าเอาเป็นไงเป็นไงบ้าง
ครับ
แต่หายสงสัยเลย
อะไรครับ
เป็นไงหายสงสัยเลยใช่ไหม
ครับก็พี่ก็มาดีอยู่ครับก็แก้ทาง
เออ ล่ะ
ครับ
เอาเข้ามาเดี๋ยวเราเห็นเขาดักศอกมาหลายครั้งอ่ะเป็นไง
ครับพี่ก็น่าก็น่าจะเตรียมศอกมาสู้
ล่ะอ๋อแต่เรามั่นใจอ่ะเดินตลอด
ครับก็ มั่นใจครับก็เป็นคนเดินเปิดเกมตลอดก็ตัวใหญ่ด้วยครับพี่เขาก็ อาจไม่ใช่เวทพี่เขาด้วย
ล่ะ
ครับ
อ๋อ เวทเวทเวทใครนะ
ว่าอาจอาจจะไม่ใช่เวทพี่เขาด้วยครับเวทนี้
อ๋ออาจจะไม่อ๋อเวทเราแล้วก็บอกเราเวทเราใช่ไหมเอ้ยเมื่อกี้บอกได้รับอัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ครับ ก็รวมๆอ่าที่เวทีก็เจ็ดหมื่นครับแต่เดี๋ยวยัง ยังมีอ่าหลังหลัง
หลังยังมีเพิ่มเติมอีกใช่ไหม
ข้าง ครับยังมีเพิ่มเติมครับ
ปรากฏเด้เนี่ยไอ้เจ็ดหมื่นนี่เขาบอกว่าของไทยสามหมื่นนะ
ของนาบักโจโคราชสามหมื่นครับแล้วก็นายุทธสุราชสามหมื่นครับ
อ่า อ่าแล้วก็
แล้วก็ พี่เจี๊ยบ
หมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นแล้วนี่ยังไม่รวม ที่จะกลับไปได้รับอีกยังไม่รู้เท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ได้แน่ๆสงสัยจะลูกพี่
น่าจะมีเพิ่มเติมอีกครับ
เออ เพิ่มเติมโอเคแน่แน่ๆเลยนะ
ครับ ครับ
ผมใจหน่อยแล้วเราเราน้ำหนักสบายๆคือน้ำหนักนี้ใช่ไหม
ก็ได้หมดเลยครับก็ร้อยสามห้า ร้อยสามห้าสามหกสามเจ็ดเลยครับ
เอออ๋อ แล้วนี่ อยากจะชกกับใครต่อไป
ก็แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์กับแล้วแต่นายหัวเลยครับ
เอออยากจะชิงเข็มขัดแชมป์ไหม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่อย่างเดียว่
แล้วแต โปรโมเตอร์
เราตังจะไปตังไปทำอะไรเจ็ดหมื่นพิเศษ
ครับก็เก็บครับเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บเรื่อยๆนะ
ครับ
โอเค happy คิดว่าชนะเขาตรงที่เราเดินบทอย่างเดียวหรือชนะเพราะอะไร
ครับก็ชนะลูกแข็งแรงครับ
ลูกแข็งแรงเนี่ยอ่ามี มีเออชนะมากี่ไฟล์แล้วเนี่ยโอ้โหนี่ชนะมาติดติดต่อกันกี่ไฟล์แล้ว
ก็ ต่อเนื่องก็สี่สี่ไฟครับ
สี่ไฟล์ต่อจะติดต่อกันแล้วนะโอเคโอ้สุดยอดเลยบอกว่าบอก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 จะให้ชิงแชมป์ของแล้วแต่โปรโมเตอร์เขานั่นอยู่แล้ว อ่าเนี่ยเขาบอกว่าขออันนั้นมาแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีชื่ออยู่ว่าเนี่ย
ไม่มี
ติดอันดับไม่มีฮะไม่มีก็หมดสิทธิ์ <laughs> โอเคมีอะไรฝากบอกแฟนๆบ้าง
ก็ฝากเชียร์ค่ายมวยพลันชัยด้วยครับก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีแบบนี้เรื่อยๆครับก็จะไม่หยุดพัฒนาครับ
โอเคสวัสดีครับ
ห้ามอีกนี้ตายแล้ว นี่ที่เจ๋งนะมวยเรานะจังหวะห้ามได้ไม่ห้ามลูกล้มลงไปเราอยู่เรายังต้องโดนมาทับอยู่ข้างล่างเลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะเนี่ยเหมือนลุมเราเลยนะโอ้เฮ้ไม่ต่อยกันแล้วเหรอตัวนี้ต่อยแล้วลำบาก
อ่า อ่า อ่า
บางทีฝากมาแล้วมาเจออย่างนี้ตายแล้วพี่
อ่า
มวยเราเนี่ยอะไรก็ได้นะแต่บางทีเนี่ยเขามวยเข่าจังหวะตีไม่ได้ก็ปล่อยให้ตีอยู่งั้นน่ะ
อ่า
ต้องห้ามมั่งดิเนี่ยอย่างนี้นะผมบอกได้เลยว่า
เออ อ่า
ทำอะไรกันเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกวันเนี่ยกรรมการครับไม่ต้องเข้าข้างหรอกไม่ต้องอะไรหรอกขอว่าความเป็นธรรมให้ห้ามให้มันมีความเป็นธรรมกันหน่อย
อ่า ห้ามให้ชัดเจน
ให้มันชัดเจนน่ะพี่มวยอย่างนี้นะคนทั้งประเทศเขาก็ดูกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
คือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้ชัดเจนของพวกผมทำอะไรชัดเจน
อ่า อ่า
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องมาเข้าข้างหรอกแต่ตามปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติหน่อย
อ่า
อย่างนี้นี่เหมือนโดนลุมเลยเรามาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะเนี่ยบางลีฝากมานะ
อ๋อ <laughs>
กิติศักดิ์งูดอนี่นะทำมวยมาสู้ทำมวยมาเล่นนะ
เขียนได้ละ อ่า
เหมือนตอนนี้มันมาโดนลุมเลยนี่มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
อ่าอ่า
โอ้
อะไรเนี่ย
จังหวะห้ามได้ไม่ห้ามกันมั่งเลยตายแล้ว
อ่าเนี่ยก็บ่นนะเนี่ยฟังเลยฟังมาบ่นอ่า
แย่งกันเล่นน้ำเงินเนี่ยตายแล้ว
อ่าอ่าอ่าเป็นไงเป็นไง
ครับผมก็ขอโทษด้วยครับผมวันนี้
ล่ะ
ก็ทำเต็มที่แล้ว
มีอะไรจะพูด
ครับผมฝากแฟนมวยช่วยให้กำลังใจผม
คิดว่า อ่า อ่าคิดว่าแพ้เพราะตรงไหนไหม
ก็แค่ครับพี่เข้ามาแข็งแรง
ฮะออกเขามาแข็งแรงนะอืมโอเคก็ยอมรับว่าแพ้นะ
พี่เข้ามาดีครับ ครับผม
โอเคอ่ะ
ครับผมก็ฝากขอโทษแฟนมวยด้วยครับผมจะให้กำลังใจต่อไปครับ
โอเค โอเค อ่ะอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงโอ้โห
ก็โอเคครับ
โอเคฮะ
ครับ
โอ้โหวันนี้ชนะง่ายเลยนะง่ายนะ
ครับ ก็พอได้ครับน้องเขาก็เตรียมมาแต่ว่าเราก็เตรียมมาเหมือนกันครับ
ล่ะ
ครับ
อ๋อ อ๋อเหนื่อยไหมไม่ใช่เหนื่อยเท่าไหร่
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ฮะ
ครับ
อ๋อคิดว่าชนะเขาเพราะอะไร
ก็ลูกนิ่งของเรา
ฮะ
ไม่ไม่บวกไม่อะไรลูกนิ่งของเรา
ลูกนิ่งอ๋อเรานิ่งกว่าเขาเขาหล่นเอง
แต่ ครับ ครับ
พอเข้ามาอ๋อเราเก็บตัวมาดีด้วย
ครับ
แก้ทางมาด้วย
คือครูบอกยังไงเราก็ต้องต่อยตามครูครับ
ล่ะอ๋อวันนี้
ครับ
happy เลยแล้วเมื่อกี้นี่ใครอัดฉีดเนี่ย
ครับ ก็ลูกพี่ครับ
ใครนะ
พี่เอกพี่เอกครับเอกปัตตานี
เอกปัตตานีอัดฉีดเท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ไม่ได้นับเหมือนกัน
อ่าฮะห้าหมื่นอ๋อ บอกไม่ได้นับเลยอ่ะ แล้วรวบเลยล่ะ อันนี้ครับคนนี้ค่ะเนี่ย
แฟน
แฟนแฟนอ่ะโอ้อ่าเรามามาหน่อยมาหน่อย
ครับ
มาคุยได้อ๋อผมเลือกใครเขาบอกว่าไม่ไม่ได้นับรวบตังค์มาเลย
ครับ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอ้ย เออเอ๊ะทำไมผมแปลกใจว่าทำไมนักมวยมีแฟนสวยกัน
ครับ
ฮะ ทำไมถึงเป็นงั้นน่ะ
ครับ ไม่รู้
ล่ะอ๋อแล้วมีน้องยังเนี่ย
ยังครับยัง
ยังละอ๋อนี่มาเชียร์ทุกไฟป่ะ
ครับ
ทุกทุกฝ่ายทุกที่แต่วันที่ไกลๆก็ไม่ได้ไป
ไม่
อ๋อไปไกลไม่ไปทุกไฟ แต่ไม่ได้นับตังค์เลยอ่ะ
ไม่ได้นับตังค์ได้แล้วก็รวบใส่กระเป๋าเลย
ไอ้ยังเองทั้งวันใส่กระเป๋าเลยตอนนี้อยู่ในกระเป๋านี่แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยอ๋อแต่ว่าไม่เอาออกมาแล้วโอเคแล้วเวลาใช้ตังค์นี่ทำไง
ก็เราก็
ขอเมีย
อิฟบ้างอิฟบ้าง
ฮะ อ๋อ
ขอขอขอ
ขอ
ครับ
โอเคอ่ะมีอะไรฝากบอกแฟนแฟน
ครับผมครับ ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามผมมาตลอดนะครับครับก็ผมจะทำให้เต็มที่ทุกท็อกทุกทุกไฟครับ
โอเคโอเค
โอเคครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างโอ้โหวันนี้โชว์เป็นพระเอกเลย เป็นไง เขาสูงยาวเนี่ยเป็นไงลำบากใจไหม
ก็ลำบากใจอยู่ครับ
ล่ะ
ครับ
ตอนต่อยอะนะ เออแล้วแก้ทางมาอะไรไงเนี่ย
ก็ พ่อเรียมทางค่าย เอฟ เอ กรุ๊ปเขาแก้ทางมาให้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไอ้ไอ้ปุ๊กนะ
ครับ
โอ้แล้วยังไงต่อยวันนี้เหนื่อยเลยโหวันนี้ก็ไม่ใช่
เหนื่อยอยู่ครับ
แล้วแล้วไป ไป คิดว่าชนะตรงจุดไหนเนี่ยจุดพลิกผันตรงไหน
อ่ายกยกสี่ก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจอยู่อะเอ้ยเราสอบเขา ตาเขาปิดเนี่ยยกไหน
ยกสามครับ
ยกสามได้ครับ
ยกสามเนี่ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจ
ครับ
ก็เห็น
ก็ กลัวว่าต้านไม่อยู่อยู่เหมือนกันครับ
ตัวใต้มาอยู่
เพราะเพราะใหญ่อะ
เขาใหญ่ใช่ไหมแล้วเข่าเขาเป็นไง
ช่วงเด็กๆหนักอยู่
หนักเลยอะ
ครับ
เราก็เกือบแย่เลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหแล้วมาได้สองลูกนั้นเห็นตาเขาอะ
ครับเห็นครับ
โอ้ไป ฝึกซ้อมอะไรมาแล้วเนี่ยหมัดหรือศอก
ก็เทรนมาทั้งหมดอะครับ
เทรนมาทั้งหมดเลยใครเป็นคน train
ก็พ่อเรียมแล้วก็พี่โยตินในค่าย เอฟ เอ กรุ๊ปช่วยๆกันครับผม
อ๋อช่วยกันโอ้โหนี่เข้าที่หนึ่งกับตอนต่อยนี่มั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อะไรนะครับ
ตอนต่อยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มั่นใจจะอ๋อโอเคแล้วนี่มันเข้า แปดทีมแล้วตั้งเป้าไว้ถึงไหน
ครับ ก็พยายามให้เข้าให้ลึกๆให้ได้ครับ
ล่ะ
ครับ
อ๋อแล้วมีใครอัดฉีดอะไรบ้างไหม
มี
ก็ยังยังไม่ทราบอ่ะ
มีมีสองหมื่นครับ
ใครอ่ะ
อ่าจากไอเสียเรียมไอเอฟเอครับอาชีพสองหมื่นครับ
ล่ะ ล่ะ
ครับร่วมกับน่าจะพี่นงครับพี่นง
อ๋อ
ครับ
มันน้องเสนะ
ครับ ครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอ้นี่ก็สุดยอดเลยเนี่ย
นี่หัวหน้าค่ายครับหัวหน้าค่าย
ก็รู้ว่าเนี่ยเราอยู่นะเป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณเสี่ยเรียมนะครับ และก็ ค่ายกรุ๊ปทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันดูแลช่วยกันวางแผนการแก้เกมอะไรครับต่อยได้ตามแผนที่เราวางไว้นะครับ
อ่าฮะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้เข้ารอบลึกๆด้วยนะครับ
ครับผมคิดว่าจะถึงชิงไหมเนี่ย
อืมถ้าเป็นไปได้ก็อยากชิงนะครับเดี๋ยว
อยากจะ
ก็ก็ไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
โอเคอ่ะมีอะไรฝากบอกแฟนๆ
ก็ขอบคุณแฟน มวยทุกคนนะครับที่ช่วยเชียร์ผมแล้วก็ขอบคุณ F ค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปแล้วก็บางดำบางหยาน
อ๋อฮะ
ครับผมที่สนับสนุนครับ
โอเคครับผม ครับผมโอเคสวัสดีครับ มาฝั่งผู้ชนะบ้างครับ อ่านี่ผู้ใหญ่ไพโรจน์นี่ก็มาด้วยมาเป็นกำลังใจ นี่ครับ เนี่ยเห็นรอยยิ้มแล้วเห็นรอยยิ้มของผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์เซลวุฒชิปปิ้งเซลวุฒชิปปิ้ง
อ๋อเสียออใช้
วันนี้ไม่ เซลวุฒมีอัดฉีดให้
ให้เท่าไหร่ครับ
ให้ให้สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นนะครับ ติงลี่ โอ้โหเป็นไง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอ่ะ โอ้ยขอบตาเขียวๆงั้นเนี่ย
บวกศอกครับ
อ๋อบวกศอกอ่ะ อ๋อจังหวะบวกศอกไงเหนื่อยก็เป็นไงชกยากไหม
ก็
สบาย
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่รู้เหนื่อย มั่นใจตอนไหน
มั่นใจยกสี่ครับ
ยกสี่ อ๋อนี่เราต้องต้องลุ้นอีก ไฟใช่ไหม
ครับ
แล้ว ผู้ชกรายต่อไปนี่อยากจะเจอใครเนี่ยระหว่างก้องชัยวัฒน์กับเพชรลีลา
ใครชนะก็ได้เจอคน
รู้รู้รู้อยากเจอใคร
ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้เอ้ยแล้วเราแพ้ใครมานะ
แพ้เพชรลีลา
เพชรลีลา อยากจะเจอเพชรลีลาหรืออยากจะเจอก้องชัยวัฒน์ ฮะ
ใครก็ได้
ใครก็ได้โอเคไม่มีอะไร โอเคอ่ะมีอะไรฝากฝากบอกแฟนๆไหม
ไฟนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
ฮะ
ไฟนี้ทำสำเร็จแล้วครับ ไฟหน้าทำไม่ดีกว่านี้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณน้าพิโรจน์แล้วก็รองเสือและเทรนเนอร์ที่คอยดูแลมาตลอดครับ
โอเค
เสียวุฒิด้วยครับ ที่อาชีพทุกไฟครับ
โอเคอัดฉีดเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นครับ
สามหมื่นโอเค โอเคโอเค
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับ add ไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจ add ไลน์มาที่ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ